ก็คือตอนนี้ผมปลดล็อกนะฮะก็คือจาก MUT แล้วก็ MGT สามารถมารวมกันได้แต่ที่เหลือทั้งหมดยังปิดล็อกเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นนางสาวไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย Cosmo อ Global อะไรเงี้ยก็คือเรายังไม่รับเราลดแรงเสียดทานเหมือนเดิมย้ำอีกทีว่าผู้เข้าประกวดเก่า Miss Universe Thailand ทุกคนในอดีต สามารถกลับมาร่วมประกวดได้ส่วนที่เหลือเคยแบ็กลิสต์ไว้มีเวทีไหนบ้างหลักปฏิบัติยังคงเหมือนเดิม,ม <า S 1> ยังไม่รู้จริงๆรอให้ถึงวันที่ 23, 23สิงหาแล้วเรามาพบกันต้องดูก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไงต่อให้มาหรือไม่มาก็ไม่ได้เป็นปัญหานะ ไม่ลำบ,บากใจฮนะจริงๆผมก็ตอบได้แต่ผมไม่ตอบกลกกระเช้ามาแถลงการแถลงการน่นสาสนใจมีบพก็ก็อลองทำดู <mm> แต่ไม่รู้ผลเอาจริงๆแล้วของไม่ต้องมาหรอกครับเพราะเราไม่ได้อยากได้กระเช้าไม่อยากได้ ดอกไม้ไม่อยากได้ของกินแต่เราอยากได้สามัญสำนึกการจะเอาชนะใครคำพูดของคนที่ดูถูกต้องประจักษ์ด้วยการทำงานเท่านั้นผมถึงเข้าซื้อนะครับมิส s u น<อ>ิเว r ร์สไทยแลนดเพื่อให้สิ่งที่คุณดูถูกเหกียดหยามมันประจักษ์ด้วยผลลัพธ์ของมันอย่างที่คุณเห็นทุกวันนี้ปบมือสิฮะฮัลโหล n i นิเว e ร์สฮัลโหลเอ็ Hello, ประกวดติเริ่ม1มีนาคมครับ<ห>เป็นต้นไปจังหวัดไหนจะไฟนนลก็ได้นะครับอยู่ที่จังหวัดแล้วก็เสร็จสิ้น30มิถุนาย,ยนต้องเสร็จสิ้น7 1จังหวัดใครไม่เสร็จสิ้นนะครับเราจะยึดจังหวัดคืนเพื่อทําการจัดการใหม่นะฮะลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์ไม่คืนครับไม่มีการจัดตั้งใช่ไหมครับไม่มีการจัดตั้งเด็กขาดถ้าใครจัดตั้งก็ยึดลิขสิทธิ์คืนครับาคาดว่าเราจะได้7สจจังหวัดได้ครับได้ได้ได้สิครับ่ อ้าวตอนนี้ก<อ>ี่จังหวัดแล้วครับตอนนี้แหละครับตอนนี้ที่คุยกันอยู่ประมาณคือเกือบห้าสิบแต่ที่จ่ายเงินแล้วแล้วเซ็นสัญญาเพราะเราเป็นบริษัทมหาชนก็คือที่เห็น,น่ะประมาณ20 21เอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับเพราะว่าไม่สักครู่ก็มาจ่ายกันเพิ่ม,มสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดสุดท้ายจ่ายเงินแล้วขึ้นเลยจังหวัดจังหวัดไหนแพงที่สุดเหรออุ้ยบอกจังหวัดเขาไม่ได้เอาเป็นว่าราคามันก็เป็นหลักล้านต่อจังหวัด ใา็คหลักหลัดนี่แพง่สุคือจังหวัดสุจังณวัดี่ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรดีมานแล้วก็ความคิดของในแต่ละจังหวัดนั้นแน่นอนจังหวัดที่แพงก็เช่นภูเก็ตกรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยต้องแพงเพราะเป็นหัวเมืองใหญ่ที่มีเครื่องบินลงแล้วก็มีธุรกิจที่ดีครับแต่จังหวัดที่ถูกที่สุดก็มีครับแต่หลายแสนแต่หลายแสนคือถูกสุดคือหลายแสนนะฮะเหนื่อยไหมคะที่รัตอนะทานไม่เหนื่อยหลือเกินไม่เหนื่อยครับแต่ว่าไม่มีไม่มีเหนื่อยไหมเนี่ย ก็เมื่อวานนี้ทํางานครึ่งวันแบบแลได้115ล้านคิดเึิ่งเล่าเคี่ยคิดคินมาพอจบการประกวดในยูทีปีนี้พี่นวัชกำไรมันจะขึ้นเลยมครับหรือว่าเกิน180ยแปดหรือว่าเกี่ยวตลอดไหมผมทํางานผมไม่เคยกลัวเรื่องหาเงินนะเพราะเป็นนิสัยผมตั้งแต่เด็กครับเพราะฉะนั้นโจทย์เท่าไหร่ผมได้หมดครับอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ผมก็ทําได้ไม่ต้องกลัวครับแล้วก็อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ใหม่นะฮะเร็วๆนี้นะครับแล้าะว่าคุณได้ยินใจไหมสปอนเซอร์จะเป็นอย่ที่ตัวได้เท่าไหร่ ก็อย่างน้อยผมว่า <fit> ย <kind abonn és> ังไงก็แต่200อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเพราะมันสตาร์ทที่115ได้30ล้านอีกสัก2ลายก็ไปแล้วครก็คิดว่าอยากได้200-300ล้านนะครับไม่ไม่ยากครับไมียดูดูเหมือนอวดนะครับผมอ่าโดยปกติแล้วก็ยังเป็นคนคอนเซปต์นี้ครับเงินของรัฐบาลก็อยากให้ไปช่วยเหลือประชาชนเหมือนเดิมนะเราสามารถหาเงินเลี้ยงชีพด้วยตัวเองได้นะฮะ โดยลักษณะนิสัยผมก็ไม่อยากให้เป็นภาระของใครใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าจะโปรโมทให้ฟรีครับอย่างเช่นภูคงภูเก็ตก็คือโปรโมทฟรีนะครับไม่คิดเงินครับแต่เราจะไม่ขอร้องจังไม่ขอร้องไม่ขอเงินครับไม่ขอเงิน,งนสำหรับปีแ้แล้วเขามีเสนอเข้ามาหรือว่าเขามีทำข<ห>้อเสนออะไรไม่มีหรอกครับรัฐบาลประเทศไทยไม่มีเอาเงินามาให้หรอกครับเราจะไปนั่งขอมันเป็นเรื่องตลกหรือเปล่ารัฐบาลเอาเงินมาให้ ไม่มีหรอครับไม่มีมีแต่แบบขอบัตรสักห้าใบสิบใบสำหรับ,รบถ้าถ้าเขาอยาก่วมมือกันจริงก็จะบอกว่าโอเคให้ความ่วมมือได้แต่เงินไม่ต้องก็ได้ครับ<อ>สำหรับปีแรกพี่นวัดก็จะดูแลทุกทุกทุกทก,กระเบียดด้วเลยคับทุั้นตอนโอ้โหต้องสร้างฟอนเดชั่นให้ชัดเจนนะพืะ้นฐานที่ดีมันก็จะเติบโตได้ดีผมก็จะต้องค่อนข้างดูแน่นอนครับผมมั่นใจว่าผู้เข้าประกวดม i s h u n i v e r s e t h ท i l a n d ์ มันจะแรงกว่าที่เห็นบนเวทีเยอะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปปักใจว่าฉันรักใครฉันต้องเชีย์คนนั้นหรืออะไรใดๆอะ่ะเราไม่ได้ปฏิเสธใครสักคนนะครับแต่ว่าเราอยากจะบอกว่าการประกวดมันคือเรื่องของการแปลผันตามคนที่ผ่านเข้ามาเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีแค่นี้เรามีจังหวัดหนึ่งประมาณ20 000, 000, คนพันกว่าคนจนเหลือ77คนมันยากอยู่มันยากอยู่ยากสำหรับทุกคนครับก็ให้กำลังใจด้วย อะไรนะฮะกุดอ๋อมงกุฎตอนนี้กาลังขายอยู่ฮะบอกไม่ได้หมายถึงว่าใครจะเป็นสปอนเซอร์ก็ก็ขายอยู่ฮะก็คุยอยู่ก็คุยอยู่ฮะไลน์เก่าๆเขาก็อยากทําอยู่ไม่ใจแล้วมีีอกขาดจะเป็นคนเก่าพูดมาเลยฮะอ๋อโมวัดโมวัดผมว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าจะทําแต่ว่ามันอยู่ที่เดี๋ยวเราต้องคุยกับบางรลยที่เขาให้บัตเจ็ตต้องอยู่ที่บัตเจ็ดด้วยนะไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะว่าโมวัดก็สนิทกันกับคุณแอน ก็รู้ก you know, like ็ร <their modern developed Airbnb> <the> ู้จักกันกับฟ้าใสก็คุยกันนะะฮแต่ว่ายังไม่ได้เคาะนะครับว่าจะเป็นใครอยากชอบชอบประหวานนะฮะไม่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 เคยทำเลยไม่ตอนนี้อยากได้มงจังหวัดนะม่งจังหวัดก็แล้วแต่จังหวัดครับนะฮะแล้วแต่เลยเพราะว่าผมให้อิสระในการทำอาชีพโดยที่ผมมีจดเฟซบุ๊กไว้เรียบร้อย URL นะฮะทุกจังหวัด77จังหวัดจดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะก็ทำกันมาเงียบ อยู่ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อลิขสิทธิ์ก็จะได้เอารหัสไปใช้เลยทันทีแล้วก็โพสต์รูปนะฮะเราไปไปใช้กันนะฮะไม่รามว่าจะซื้อจะมาจริงไหมคะผมไม่รู้เลยฮะเป็นคนที่ตางามแต่ละานเป็นผมผมผมไม่รู้ว่าจะมาไหมอันนี้ไม่รู้จริงไม่รู้จริงครับมาก็ได้ยินดีต้อนรับหรือถ้าเกิดติดธุระไม่มาก็เข้าใจไม่ใช่ปัญหาเลยของผมอิสระฟิลฟีมาได้เต็มที่ครับเด็กเก่าจับเวทีแปรไป MUT ได้หมด ก็คือตอนนี้ผมปลดล็อกนะฮะก็คือจาก MUT แล้วก็ MGT สามารถมารวมกันได้นะฮะแต่ที่เหลือทั้งหมดยังปิดล็อกเหมือนเดิมนะฮะเปิดให้แค่หนึ่งึงเวทีได้หมดเลยถ้าเป็น MUT นะฮะได้หมดถ้าเป็น MUT นะครับ,รบแต่ถ้าเป็นนางสาวไทยรหรือ อะไรอย่างเงี้ย cosmos อ่า g ล o b a อะไรเงี้ยก็คือเรายังไม่รับเราลดแรงเสียดทานเหมือนเดิมลดแรงเสียดทานร่ยทการถ่ายทอดแกรนทีวีครับอ่าออนไลน์อย่างเดียวเลยไม่มีทีวีเดี๋ยวนี้ยุคนี้คนไม่ค่อยดูแล้วครับเพราะว่าทีวีหนึ่งเขาตัด2เขาเซ็นเซอร์3ระยะเวลาสั้นนะฮะเราต้องดูกันแบบจุกใจเห็นทุกมุมแล้วก็อ่ากบวไม่ได้ความผิดนะฮะกบวกับ create creative อ่ะมัน ส่วนมากแล้วขัดแย้งกันนะเราอยากให้ออกมุมนี้นะสวิตชิ่งจากช่องก็จะไม่เอาจากมุมนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าศิลปะไม่สมบูรณ์แบบสักทีวัดกันเข้ามาให้ประจ่างสักคำถามไหมเห็นด้วยกันรับว่าเขาโทรคุยกับคุณแอนประจั่งประจ่คนขายที่มาแล้วเป็นคนออกมาเปิดข่าวคนแรกเลยใช่ไหมแต่คุณบุดแต่คุณแอนบอกว่าไม่ได้ไม่ได้คุยนะฮะให้แอนคุยเรื่องนี้ก่อนครับบอล อ,อ๋อแล้วแต่คุณแล,ล,ล,ล้วแต่พี่เต้ยครับก็ต้องบอกตรงๆว่านะตอนนี้ก็ยังก็ <c oughs> ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะเพราะว่าหลายๆเพศเองก็ยังยังโพสต์ในลันกษณะมินเมย์แม้กระทั่งเมื่อวานคือบางคนก็ออกมาพูดในลักษณะแบบแบบอย่างที่ทุกคนเสพอยู่ผมว่ามันก็เป็นคําตอบในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับเพ <c oughs> ราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นในเมื่อคุณก็ต้องปรับตัวและสร้างบรรยากาศให้ดีขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าคุณยังสร้างบรรยากาศที่ย่ำแย่แล้วคุณจะบอกว่าจะดีขึ้นได้อย่างไรเราก็ใช้คอนด์ตคนละทางน่าจะเป็นการลดแรงเสียดทานได้มากกว่าแล้วเมื่อก่อนยังยังคงยังคงเหมือนเดิมไม่ก่อนจนกว่าคุณเตยนะฮะจะมีความสบายใจจะมีความสบายใจมากขึ้นแล้วก็จะบอกให้ผมเปลี่ยนแปลงว่าเดี๋ยวนี้<ล>บริษัท <ไป S 1> เราคนทํางานมันพนักงานประจําเป็นร้อยเฉะนั้นเราจะแบ่งเซกชันออกไปค่อนข้างชัดเจนว่าใครจะต้องดูแลอะไรที่บต้องมีการ มาขอทษมาแถลงการยกกระเช้ามายกกระเช้ามาแถลงการแถลงการก็ก็ลองทำดูแต่ไม่รู้ผลเพราะว่าขึ้นอยู่กับพี่เต้ยขึ้นอยู่กับพี่เต้ยต้องยกกระเช้าให้พี่นวันหรือพี่เต้ยดีครับเอาจริงๆแล้วของไม่ต้องมาหรอกครับเพราะเราไม่ได้อยากได้กระเช้าไม่อยากได้ดอกไม้ไม่อยากได้ของกินแต่เราอยากได้สามัญสำนึก แล้วก็เราอยากได้ความยุติธรรมสิ่งหนึ่งที่ผมทํามาจนถึงวันนี้ที่ผมพูดบนเวทีมีส่วนหนึ่งที่ต้องทําเพราะว่าผมค่าผมเชื่อว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานการจะเอาชนะใครค,คําพูดของคนที่ดูถูกต้องประจักษ์ด้วยการทํางานเท่านั้นและความพยายามไม่เคยทรยศยใครผมถึงเข้าซื้อนะครับ m v s s u n t v e r s e Thailand เพื่อให้สิ่งที่คุณดูถูกเกียดหยามมันประจักษ์ด้วยผลลัพธ์ของมันอย่างที่คุณเห็นทุกวันนี้ ปรบมือสิฮะที่วัดขาดถ้าถูกนะเวลานี้ถ้ามีงานเพราะฉะนั้นถ้า5บาท10บาทมันหมายถึงเวทีนี้ด้วยนะฮะเพราะผมเป็นคนทำครับสอบีอะไรนะที่วัดขาดตนที่มีแกนมถอดตัวไปลงทีมแล้วมีทันไหมครับตอนนี้ไม่ทันแล้วครับหมายถึงคนที่กำลังจะเก็บตัวอยู่เนี่ยนะฮะจะเข้ากองแล้วฝากด้วย Miss Grand Thailand 2025บอกเลยว่าเดี๋ยวกำลังจะสนุกมากขึ้นนะฮะก็สำหรับคนที่เก็บตัวอยู่ก็เข้าไม่ทันละนอกจากว่า ถ้าตกรอบก็<ะ>สามารถไปต่อได้นเพราะว่ายังมีจังหวัดที่เขายังไม่ประกวดเยอะแยะถูไหมฮะเพราะเราจะไฟนอลกันวันที่29 <c oughs> ก็ิเก้า็ไปวิ่ง <c oughs> เดือนเมษาพฤษภามิถุานาก็ยังทันนะฮะยังประกวดทันนะครับแล้วแต่ครับเอาเอาให้สบายใจนะครับย้ำอีกทีว่าผู้เข้าประกวดเก่า Miss Universe Thailand ทุกคนในอดีตสามารถกลับมาร่วมประกวดได้นะครับนี่คือการปลดล็อกขั้นแรกส่วนที่เหลือเคยแบ็กลิสต์ไว้มี เวทีไหนบ้างหลักปฏิบัติยังคงเหมือนเดิมนะฮะยังคงเหมือนเดิมเพียงแค่ว่าเพิ่มไปว่าผู้ที่เคยไปประกวดเวทีที่แบ็กลิสต์อยู่ไม่สามารถมาประกวด m i s ิสแกรน Thailand และ Miss u n i v e r s ์สท a ยแลนดได้เพราะนั้นน้องๆทุกคนตัดสินใจให้ดีว่าจะไปเวทีไหนถ้าไปเวทีบางเวทีก็คือประกวด Miss u นิเว r ร์สท a ยแลนดกับแกรน Thailand ไม่ได้ในยุคข,ของผม,มนะฮะขออีกเรื่องนะโอ้ ทำได้แต่อธิบายไปหมดแล้วคุณไปดูในไลฟ์ like ผมดีกว่านะเพราะว่า,าผมชัดเจนและถูกต้องแล้วผมก็ไม่กลัวในความผิดเพราะผมบอกสินค้าไปชัดเจนว่าได้อะไรผมมีคลิปนะแล้วผมก็เตือนว่าผมแค่เอนจอยไม่ถึง2 4ชั่วโมงผมไม่ได้ขายแบบ5วัน7วันผมขายยังไม่ถึงประมาณ20ชั่วโมงแล้วผมขายแค่3ครั้งครั้งหนึ่งครั้งที่2แลวครั้งที่3แป๊บเดียวผมเห็นมันเยอะแล้วผมพอแล้วก,ก็ได้เคลียร์กันไปจบหมดแล้วนะ เพราะว่ามีทั้งคลิปว่าเอ้ยใครไม่สบายใจมันเดี๋ยวมันกับทุนอย่าซื้อชัดเจนแล้วจะในนั้นจะได้อะไรผมก็บอกเพราะฉะนั้นเอาเราผมก็ให้เก็บเงินปลายทางนะฮะให้เห็นของก่อนถ้าไม่เอาก็ส่งคืนก็ให้ทุกอย่างแล้วว่าจนในขณะที่ขณะนี้ก็คือก็ก็กกยังสมมติว่าเอาไปแล้วแล้วอยากคืนก็ให้คืนอีก <S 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 เออมันผมว่ามันไม่มีหรอกมันเป็นเรื่องของคนที่อาจจะเป็นคู่อริกับผมขยี้อยู่นะคคนที่เขามีปัญหาเขาไม่ได้มีปัญหาแต่คนที่มีปัญหาคือคนมักสร้างปัญหา และคนที่ <STUDENT>: ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ลูกค้าลูกค้าผมรักทุกคนจเจ้าอะไรก็ได้หมดลูกค้าแต่ถ้าเกิดคนอื่นเจ้าอะไรกับผมผมว่าผมเอากลับนะจบทุกอย่างดีครับไม่มีอะไรไม่จบฮะองแดงไม่มีอะไรฮะโอ้โเงินนิดนิดหน่อยหน่อยร้อยแปดสิบยังจ่ายแป๊บเดียววันเดียวได้คิดอะไรเยอะแยะเราทำอะไรรู้ไหมทำเนื่องจากจริงๆเรา

ยังไม่รู้ยังไม่เป็นห่วงทำไมอะฮะน้องไม่ได้เป็นไรเนี่ยรอให้ถึงวันที่ยี่สิบสามิงหาแล้วเรามาพบกันโอเคนะเราะรหายางด้วยบอด้ย่าไรืครับผมต้องดูก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะเราต้องดูก่อนว่า สปอนเซอร์เราต้องการอายุเปล่าเราต้องดูแลสปอนเซอร์อะไรวาต้องอะไรอ่าฮะก็เอาจริงๆว่าผมว่าสิ่งสําคัญที่สุดคนก็จาจาน้องไปแล้วผมว่าต่อให้มาหรือไม่มาก็ไม่ได้เป็นปัญหานะสำหรับสำหรับทุกๆคนแต่สําหรับแฟนคลับก็รอรุ้นในวันที่23สินะฮะสิงหาคมนะฮะรักกันเรื่องนี้ทำให้ลำบากใจบ้างไหมไม่ลำบากใจฮะจริงๆผมก็ตอบได้แต่ผมไม่ตอบ เพราะว่าเพราะว่ามันยังไม่เซนต์ดาวจริงๆแล้วก็เดี๋ยวรอดูก่อนครับจะมีเบรกทีิ๊่ามีกระสิทธิ์เนี่ยเคยพูดอะไรอย่างเงี้ยหลายบ่อยครั้งมากระวังมีนะฮะเดิเร็วนี้ไหมครับเบรกสติ๊กเป็นโลกเบรกสติ๊กเป็นโลกไม่ยากหรอกอันนั้นนะแต่ยังไม่อยากได้ ่ไม okay. ่เอาครับอยัางไม่เอาภาระเยอะมากไปถึงว่าาาเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็จะถาว่าเราเป็นคนบ้าไปเอาของเขามาหมดเยอะแยะมากมายไก่กองมาดูยูนิเวอร์สไทยแลนด์ดีกว่าและบอกไว้เลยว่าทําครั้งนี้ไม่ใช่ทําเพราะว่าเป็น Universe ์สไทยแลนด์หปีอย่างเดียวแล้วคุณจะรู้ว่ามันไปสู่จักรวาลจริงๆครับคนางงามจักรวาลคนใหม่มาแน่ ไม่ได้บอกถึงเรื่องนางงามพูดถึงชีวิตของพวกเราที่ทํางานการมันต้องไปสู่จักรวาลนะครับบอกเลยว่าการทํางานมันต้องรอบคอบนะฮะก็คอยคอยติดตามการแถลงข่าวครั้งต่อไปเดือนหน้าเดี๋ยวจะเชิญนะครับแล้วก็เดือนต่อไปเราก็จะได้เข้าใจบริบททุกอย่างอีกทีครับทุกอย่างที่เรีิตของโลกนี้ที่อยู่ในนี้ที่นวัดเขาเป็นไปได้ใช่ไหมก็มีหลายโลกเขาความดันบาหวานดวจันทร์ก็หน่าหลัทันเขากับเนแล้วทันเขากับมั ป้าจูอ่ะแกทานข้าวแกก็เหนื่อยนะเพราะตอนนี้แกแก่มากเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากให้คุยเดี๋ยวเสร็จแล้วจะโทรหาโอเคไหมแต่ได้ข่าวบางมีบางเวทีเขาวิ่งเลยนะฮะับใครถาเดี๋ยวเดี๋ยวถามสตีฟก่อนเดี๋ยวถามสตีฟเมื่อวานสตีฟคุยอะไรเดี๋ยวถามก่อนเอาจริงๆหาฮันโหลอยู่ดเวอ่ากับฮันโหลเป็นยังไงเอาอย่างงั้นเล่นเลย อย่างในมม้ม m มอะ Hello Universe Hello MGI w e a r e a o l y ค่ะ We are We are The One and Only ถามอย่าพลาดเท้าบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube c h anel n Top ดา r a และแฟนเพจ c e b o o k ท Top ดาราได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนอยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกดซุปเปอร์แตให้กกำลังใจทีมงาน Top ดารากันด้วยนะคะ